สวัสดียามเช้าครับ
ชวนฝันเห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกไม่อึดใจแล้วเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอหลงเข้ามา อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา
นี่ขนาดถ่ายขนอยู่นะครับ
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ที่จะคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหม ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขา และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทักมาทายในงานฉัน ไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหน
สูตรแข่งคึกคักใช้ได้ทั้งแข่ง และถ่ายขน
จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร
ตัวเดียวจบครับ
จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง
บำรุงสุขภาพ
ที่จะคบซ้อน
บำรุงกำลัง ช่วยนกสมบูรณ์ ฟื้นฟูร่างกายได้ดีครับ
กลิ่นหอมของเธอยังอยู่ ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป
โอเคนะครับ
อีกไม่อึดใจแล้วเราคงต้องจาก